สวัสดีครับวันนี้ผมต้นครับอยู่ใน BM X1 F48 ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ เดี๋ยวเราไปชมมันดีกว่าครับ โอเคครับ จับโฟกัสนิดนึง ครับผม Multimedia External Device นะฮะ แล้วเข้าไปที่ AUX ครับ แล้วกดปุ่มเมนูแช่ค้างไว้ครับ จะเข้ามาในระบบ Android ครับ อันนี้เป็นจอตรงรุ่นเลยนะฮะ แต่ว่าหน้าตานั้นเหมือนเดิมเลย แต่เราสามารถทัชสกรีนได้เลยครับ เนี่ยฮะ ท่านจะมีระบบเดิมอยู่ครบทุกอย่างเลยนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูอันดับแรกครับ ไฟเพลงไฟหนังนะครับ ปึ๊บ ทัชสกรีนลื่นมากครับ ดังเบาจากพวงมาลัยเดิมได้เลยนะครับ นะ fast forward ได้เลย ปื๊ดปื๊ดปื๊ดเลยฮะ ภาพสีสวยสดใสครับ ต่อไปเรียกว่าอะไรครับ จุกครับ เป็นการฟังเพลงออนไลน์นะฮะ จุก
Say that since we've been together,
ระหว่างนี้ท่านฟังจุกไป Google Map ได้เลยครับ Home นะฮะ และกดแค่ Navi ครับ
is what I need. Yeah. Oh, let me be the
คุณต้น ก็จะทำการค้นหาคุณต้นนะฮะ
one to,
กรณีที่ท่านสนใจงานติดตั้งลักษณะนี้ครับ
'cause I
ใน BM ทุกรุ่นเลยนะฮะ
untrue.
นี้ว่าเรามานอกสถานที่ ขออภัยสะอึกนิดหน่อยครับ
Let's stay together.
ไปทางตะวันออก
พูดเป็นภาษาไทยนะครับ
Whether times are good or bad,
โอเคครับ
happy or sad.
ปิดแอปก็ไม่ยากครับ กดตัวนี้นะฮะ สไลด์ขึ้นมา
Yeah.
ต่อไปก็เรียกว่าอะไรเอ่ยYouTube นะฮะ หยุดแป๊บหนึ่งครับ
Times are good or bad, happy or sad, and why?
โอเคขอพอดไว้ก่อนครับโอเคครับ แล้วเดี๋ยวเราไปที่ YouTube นะฮะ YouTube ก็มีทุกอย่างเลยฮะที่ท่านอยากจะดูนะฮะ Fast forward ได้เลย
Ladies and gentlemen, you all look wonderful this evening, but I want you to relax,
ปึ๊ ด เนี่ยนะฮะ
lay back, kick off your shoes.
เนี่ย
And that bag is just dropping on down. That cement's there, it's there for the way, dear. Five will get you 10 on Mackey's back in town. Did you hear about Louis Miller? He disappeared, baby, after drawing out
รถติดไม่ใช่เรื่องน่าเบื่อแล้วนะฮะ
his hard-earned cash. And now Mackie spends, he spends just like a sailor. Could it be our boy? A done something rash. I said, Jenny Diver, oh, Suki Tawdry. Look out, Miss Lotte Lenya, and oh, Lucy Brown. Yes, the line forms of the right bay. Now that Mackie back in town. I said, Jenny Diver, whoa, Suki Tawdry. Look out, Miss Lotte Lenya, and oh, Lucy Brown. Yes, the line forms, it forms on the right way. Now that Maggie back in town.
ครับ จะโหลดเพิ่มก็เรียกว่าอะไรครับPlay Store นะฮะเนี่ยกดได้เลย Play Store มีทุกแอปเลยนะฮะมีทุกแอปเลยนะครับ โอเคครับแล้วก็มาในส่วนของดิจิตอลทีวีนะฮะตัวนี้เราใช้ของอาซุกะเลยนะฮะตัวนี้ครับ กดเข้าไปที่ AUX นะฮะ
กินภูเขาไฟเข้มเต็มรสชาติว้าวใหญ่จุใจ
ไม่เสียรายเดือนครับ
ว้าว 13 บาท
ภาพชัดจริงๆฮะจอตรงรุ่นเรานี่ชัดมากๆฮะ
ว้าวโกปิโก้คอฟฟี่
ท่านจะไม่ต้องกลัวเลยครับเพราะเป็นปลั๊กตรงรุ่นทุกอย่างฮะไม่ต้องกลัวเรื่อง BSI จะขาดนะฮะ ระบบเดิมอยู่ครบจริงๆนะฮะกดหนึ่งครั้งผมก็จะสลับมาที่ระบบ original นะครับ กล้องหลังยังทำการ ปกติเหมือนเดิมทุกอย่างเส้นเลี้ยวตามพวงมาลัย ภาพนั้นชัดกว่าเดิมเยอะเลยฮะ โอเคครับถ้าสนใจงานติดตั้งแบบนี้ฮะสามารถติดต่อให้ผมครับต้น 0816624469 แล้วเราพบกันในคลิปต่อไปครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ